ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ ก็ขออนุญาตชี้แจงเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับด้วยความรวดเร็วนะครับก็อันแรกนะครับเรื่องของบิลค่าไฟนะครับก็ต้องเรียนว่ากลไกตามพรบเรามีคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตนะคอยดูแลตัวนี้อยู่แล้วนะครับก็สำหรับท่านใดเนี่ยที่บิลค่าไฟไม่ตรงและมีประเด็นคุยกับการไฟฟ้าและมีปัญหาเนี่ยสามารถเอาไปที่คณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตเขาจะตั้งกรรมการขึ้นมาดูแลกับการไฟฟ้าและเกิด มีปัญหาถ้าเกิดว่าไม่สำเร็จก็จะอุทธรณ์มาที่กกพ.ก็มีขั้นตอนตามกฎหมายดำเนินการได้อยู่นะครับ ส่วนเรื่องของหลักเกณฑ์ในการคิดค่าไฟเนี่ยตามมาตรา60กว่าเนี่ยอันนี้คือเป็นหลักเกณฑ์การคิดค่าไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นค่า FT หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะมีสูตรนะประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆส่วนตัวแปรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าน้ำมันค่าอะไรต่างๆเนี่ยเราจะใช้ตัวเลขเนี่ยอยู่ในการเรื่องการรับฟังความเห็นนะฮะจะ มีค่าตัวแปรต่างๆซึ่งก็เป็นไปตามพรบทั้งหมดก็คือมีสูตรมีหลักเกณฑ์แล้วก็มีตัวแปรต่างๆตามรอบการคิด FT แต่ละรอบนะครับแต่เรื่องไอ้บิลค่าไฟเนี่ยคิดว่าไม่ได้เป็นสูตรเป็นการคำนวณธรรมดาตามเอาหน่วยคูณกับไอ้ราคา แล้วก็บวกภาษีบวกอะไรต่างๆเราไม่ได้มีกำหนดเป็นสูตรนะครับ ครับถัดมานะครับเรื่องของการอุดหนุนพลังงานหมุนเวียนนะครับเราก็มีตามมาตรา 97 วงเล็บ 4 นะครับที่เราอุดหนุนพวกโรงเรียนโรงพยาบาลนะครับคือจริงๆต้องเรียนว่าที่เราให้โรงเรียนโรงพยาบาลนะในการตามมาตรา 97 วงเล็บ 4 เนี่ยก็คือว่า2ประเภทนี้เป็นประเภทที่ใช้ไฟค่อนข้างเยอะ และใช้ไฟคุ้มค่านะครับการติดโซล่าบนหลังคาเนี่ยจะให้ไฟฟ้าเนี่ยตอนกลางวัน นะครับโรงพยาบาลเนี่ยจะใช้ไฟ 24 ชั่วโมง โรงเรียนก็ใช้ไฟที่เป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็เลยสนับสนุนการติดโซล่าโดยให้เงินกองทุนเนี่ยไปกับโรงเรียนโรงพยาบาลของภาครัฐนะครับที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของกทมเราก็ให้โรงพยาบาลของสาธารณสุขต่างๆเนี่ยเราให้มาตามลำดับต้องเรียนว่ากองทุน 97 วงเล็บ 4 เนี่ยมีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นเราก็พยายามทำในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่าก่อนนะครับก็คือทางโรงเรียนโรงพยาบาลนะฮะก็ เป็นการโปรโมทของเราด้วยเพราะว่าการเราให้ทุนไปติดตั้งโซล่าเนี่ยก็จะ มีชื่อสำนักงานกกพ.แล้วก็ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็สามารถที่จะดูรายละเอียดเป็นการโปรโมทว่ามีการใช้โซล่าในการลงเป็นโรงพยาบาลนะครับส่วนใหญ่ทุกหน่วยที่เป็นของรัฐเนี่ยเราพยายามทยอยให้กันไปนะครับ ส่วนในเรื่องของการให้ โซล่าไม่ว่าจะโซล่าไปติดที่แม่ฮ่องสอนอันนี้เข้าใจว่าไม่ได้เป็นกองทุนของเรานะน่าจะเป็นกองทุนของคนอื่น ส่วนของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะให้ไปเรื่องของโรงเรียนกับโรงพยาบาลจะเป็นหลักสำหรับ 97 วงเล็บ 4 นะครับอันอื่นเนี่ยเราไม่ค่อยได้สนับสนุนเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความยั่งยืนด้วยเพราะว่าหลายๆที่เนี่ยเราเห็นว่ามันไม่มีคนดูแลแต่เราโรงเรียนโรงพยาบาลเนี่ยเราตั้งงบประมาณให้บำรุงรักษาต่างๆเนี่ยเป็นรายปีให้ด้วยก็คือติดแล้วเนี่ยก็คงไม่เห็นเป็นซากก็คือจะมีการบำรุงรักษาอยู่ตลอดนะครับส่วนเรื่องค่า 80 สตางค์นะฮะต้องเรียนได้ว่า 80 สตางค์เนี่ยเป็นค่าก่อสร้างแล้วก็เป็นค่าบำรุงรักษาโรงไฟฟ้าใน 80 สตางค์เนี่ยมันมีโรงเดินด้วยแล้วก็โรงที่เป็นอาจจะเดินน้อยหรือโรงที่เป็น standby อยู่บางส่วน ซึ่งแบบที่ผมเรียนในรอบแรกนะฮะโรงพวกนี้ มันก็มีการใช้ไฟฟ้าในช่วงที่เป็น peak load นะฮะซึ่ง peak load เนี่ยถ้าเราไปอยู่ในระบบ power pool เนี่ยมันจะแพงมากแต่โรงพวกนี้อยู่ในระบบของเราเนี่ยก็จะราคาเท่าเดิมกันใน base load อันนี้เป็นส่วนของโครงสร้างที่เป็นปัจจุบันอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนหลายๆโรงแบบที่ผมเรียนนะฮะยังมีโรงไฟฟ้าน้ำมันเตา น้ำมันอย่างเส้นกระบี่เนี่ยมันก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้เวลาที่เกิดมีพายุเข้าที่อ่าวไทยนะไม่สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าด้วยแก๊สได้ก็จะมีโรงประเภทนี้กระจายอยู่อย่างโรงกระบี่โรงที่ราชบุรีใช้น้ำมันเตาโรงไฟฟ้าบางปะกงที่ใช้น้ำมันใช้แก๊สใช้น้ำมันเตาด้วยซึ่งพวกนี้เวลามีปัญหาจำเป็นที่เกิดปัญหาเรื่องขาดแคลนแก๊สโรงพวกนี้ก็ได้นำมาใช้เพื่อรักษาความมั่นคงให้ระบบนะครับ ถัดมานะครับก็คือ เรื่องของ สำหรับเรื่องของโรงไฟฟ้าขยะก็เราก็ได้ตอบไปแล้วนะครับ ในภาคแรกนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของ เงินประกันค่าไฟฟ้านะครับปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่ 16,928 นะครับก็ต้องเรียนว่าเงินประกันค่าไฟฟ้าเนี่ยเราด้วยความสมัครใจว่าใครอยากจะมารับคืนก็คืนได้นะครับในส่วนที่ตกค้างอยู่เนี่ยก็คือเป็นคนที่ไม่ได้มารับคืนที่ไม่ประสงค์จะคืนอย่างของผมเองเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มนั้นอยู่ก็คือยังไม่ได้รับคืนก็ปล่อยให้อยู่ที่การไฟฟ้าแล้วก็อาจจะมีบางคนเนี่ยก็คืออาจจะเปลี่ยนชื่อคนใช้ไฟมีการขายบ้านขายอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องไปเอาหลักฐานมาประกอบเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยเงินตัวนี้มันวางโดยคนที่ขอคนแรกนะครับก็ต้องมีการมอบอำนาจมอบอะไรให้ชัดเจนแล้วก็ไปขอคืนที่การไฟฟ้าการไฟฟ้าก็ให้คืนตลอดนะครับเก็บเงินตัวนี้ไว้ตลอดนะครับแล้วก็มีดอกเบี้ยมีอะไรต่างๆตามเรทที่การไฟฟ้ากำหนดนะถ้าเกิดว่าเอาคืนช้าก็จะได้ดอกเบี้ยไปตามที่กำหนดนะครับ ครับถัดมานะครับเป็นเรื่องของกำลังผลิตเกินอันนี้ผมต้องขออนุญาตเรียนว่ากำลังผลิตเกินไม่เกินอันนี้อยู่ที่วิธีคิดและอยู่ที่แผน PDP อยู่ที่เรื่องของความมั่นคงก็เข้าใจว่าทางกระทรวงพลังงานเองก็มีนโยบายที่จะปรับแผน PDP อยู่แล้วนะอันนี้ก็ขออนุญาตให้เป็นส่วนของกระทรวงพลังงานในการปรับแผนดีกว่าเพราะว่าเวลาปรับแผนเนี่ยเขาจะดูเรื่องความมั่นคงดูเรื่องของการใช้พลังงานหมุนเวียนดูเรื่องของภาพรวมโครงข่ายพลังงานโครงข่ายแก๊สต่างๆให้เกิดความมั่นคงโดยรวมนะครับรวมทั้งเรื่องของ ปัญหาคุณภาพบริการความถี่ไฟฟ้าตกดับต่างๆด้วยก็อยากจะเอาตัวนี้ไปรวมอยู่ในการพิจารณาปรับแผนของกระทรวงพลังงานนะครับ ครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการตัดไฟนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนว่า เราก็จะขอกำชับไปที่การไฟฟ้าอย่างเรื่องผู้ป่วยติดเตียงอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจให้มีเวลาหรือมีการแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับในเรื่องของการตัดไฟนะครับถ้ามีประเด็นมาอะไรเดี๋ยวขออนุญาตไปกำชับการไฟฟ้าเข้าใจว่าปัจจุบันนี้ก็มีการแจ้งเตือนอยู่ระดับหนึ่งนะครับก่อนที่จะตัดไฟ ครับถัดมาเป็นเรื่องของ ภาวะขาดแคลนนะครับพลังงาน นะครับการ แจ้งเตือนแล้วก็ราคาต้องเรียนว่าพลังงานในบ้านเราเนี่ยก็จะ นับวันนะทรัพยากรธรรมชาติที่เราใช้อยู่เนี่ยก็จะหมดลงไปเรื่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ยเราก็พยายาม ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะว่าขอให้ สำรวจหรือขุดเจาะแก๊สต่างๆเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อที่จะดำรงไว้ถึงความมั่นคงของด้านพลังงาน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการนำเข้า LNG นะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยก็คงจะต้องมี LNG มากขึ้น แล้วก็ต้องมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับการใช้ LNG อย่างในเรื่องของโครงข่ายแก๊สธรรมชาติ แล้วก็เรื่องของ terminal ต่างๆเนี่ยไว้รองรับการใช้ LNG อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า แก๊สธรรมชาติเนี่ยน่าจะเป็นเชื้อเพลิงที่ปลดปล่อยคาร์บอนน้อยที่สุดใน จำพวกเชิงเชื้อเพลิงหลักอื่นๆแต่อีกอันนะฮะวันนี้ก็อยากจะขอให้เป็นเรื่องของการปรับภาพรวมของนโยบายพลังงาน ซึ่งผมเรียนว่าทุกอย่างเนี่ยมันคงต้องสอดคล้องกันครับ ครับถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของกองทุนนะที่เมื่อกี้เรียนบอกว่า มีการใช้ เงินกองทุน 97 วงเล็บ 1 นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ การที่นำเงิน แบบที่เรียนมาแล้วนะครับว่าการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยจะมีผลตอบแทนที่ดีกว่าจะมีกำไรที่ดีกว่าการไฟฟ้าภูมิภาคเพราะว่าโครงข่ายการไฟฟ้านครหลวงนะอยู่ในกรุงเทพแล้วก็มีผู้ใช้ไฟเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นภูมิภาคเนี่ยเดินไฟไปค่อนข้างยาวแล้วก็มีต้นทุนที่สูงกว่า อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่วงเล็บ 97 วงเล็บ 1ดำเนินการก็คือนำเงินตัวนี้ไปสนับสนุนให้ผู้ที่อยู่ห่างไกล มีไฟฟ้าใช้แต่ว่าเนื่องจากว่าเงินจำนวนนี้มีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ได้เป็นในรอบ1ปี1ปีเนี่ยก็จะมีเงินจำนวนจำกัดคอยเฉลี่ยกระจายไปนะครับแล้วก็มีวงเล็บ4นะครับวงเล็บ4นี้เป็นเรื่องส่งเสริมให้ตระหนักรู้เรื่องพลังงานหมุนเวียน วงเล็บ5นี่ก็คือสร้างประชาสัมพันธ์นะครับวงเล็บ3เป็นเรื่องของกองทุนในพื้นที่นะก็อยากจะเรียนชี้แจงนิดนึงว่าแต่ละวงเล็บเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ มีความสำคัญหรือการใช้งานเนี่ยไม่เหมือนกัน อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องค่าภาคหลวงและค่าภาคหลวงหลุมก๊าซนะฮะอันนี้ก็ต้องเรียนว่าทางกกพ.ไม่ได้ดู ก๊าซธรรมชาตินะเรื่องค่าภาคหลวงนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้านะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะฮะที่จะมีการสนับสนุนให้การมีใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นทางเราเองเนี่ยก็ได้สนับสนุนก็คุยกับการไฟฟ้าว่าพยายามที่จะใครที่มียานยนต์ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยอาจจะให้ช่วยเพิ่มมิเตอร์อีกหนึ่งตัวนะเพื่อที่จะใช้ rate TOU rate แล้วก็ให้ไปใช้ชาร์จไฟในช่วงที่เป็นไฟ off peak อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่สนับสนุนให้ทางบ้านเนี่ยได้ใช้ไฟแล้วก็ใช้ไฟอยู่ในกลุ่มที่อยู่ในช่วง off peak นะครับส่วนในเรื่องของ สถานีชาร์จสาธารณะนะฮะซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ทราบปัญหาว่า เวลาเอารถไฟฟ้าไปวิ่งระหว่างทางไปต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยหาสถานีชาร์จไม่ได้เพราะว่ามันต้องเป็น quick charge และ quick charge เนี่ยมันจะกินไฟค่อนข้างสูงทำให้เกิด demand charge นะฮะสถานีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยกำไรเพราะจะมีจำนวนรถน้อยในระยะแรกเนี่ยเราก็พยายามปรับปรุง rate ก็เหมือนกับต่างประเทศก็คือในระยะแรกๆที่มาของรถ EV เนี่ยเราก็จะให้อัตราที่ต่ำกว่าเพื่อเป็นแรงจูงใจให้มีคนใช้รถ EV มากขึ้นแล้วก็สามารถนำไปใช้ที่ต่างจังหวัดได้นะครับส่วนเรื่องประชาสัมพันธ์ค่าไฟนะครับก็พยายามประชาสัมพันธ์ทุกรอบเนี่ยการคิดค่า FT พยายามชี้แจงทางสื่อทางอะไรต่างๆแล้วก็ระยะหลังๆนี้เราก็พยายามที่จะกระจายไปที่สำนักงานเขตนะฮะให้ชี้แจงในพื้นที่อะไรต่างๆให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็มีการไลฟ์สดออกทาง Facebook นะครับเพื่อท่านใดสนใจก็เข้ามารับฟังได้ครับ แล้วก็เรื่องก๊าซธรรมชาติที่เมื่อกี้มีถามนะครับก็อันนี้เราตระหนักดีนะครับว่าก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยนับวันเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับก็สอดคล้องกับทางนโยบายเข้าใจว่าทางนโยบายก็คงทราบในเรื่องนี้ดีนะก็ถึงจะมีการเปิดเสรีก๊าซธรรมชาติมาก่อนเลยนะฮะว่าเพื่อให้มีคนซื้อแก๊สมาหลายรายแล้วจะได้มีการเปรียบเทียบซึ่งกันและกันว่าใครซื้อถูกซื้อแพง อันนี้ทางกกพ.เองก็พยายามปรับกฎกติกาให้สอดคล้องกับแนวนโยบายที่มีเปิดเสรีก๊าซธรรมชาติเปิดไปแล้วระยะที่1มีปัญหาอุปสรรคใดก็มีระยะที่2ต่างๆก็มีการปรับปรุงมาตามลำดับครับส่วนอีกอันนึงคือยอดเงินคงเหลือนะครับอันนั้นเป็นยอดตัวเลขเฉยๆนะครับเพราะเข้าใจว่าในบัญชีเนี่ยมันมีรวมทั้งเงินกองทุน97วงเล็บ1ที่เป็นการโอนถ่ายระหว่างการไฟฟ้าด้วยนะครับอันนั้นเป็นตัวเลขที่คิดทางบัญชีตัวเลขเงินจริงๆเนี่ยไม่เหลือขนาดนั้นนะครับก็เป็นตัวเลขที่ผมแจ้งไปว่าเหลืออยู่เท่าไหร่400กว่าล้านหรือ500ล้านเนี่ยที่คืนไปที่กระทรวงการคลังแล้วครับก็โดยสรุปก็มีชี้แจงประมาณนี้ครับ
ครับสมาชิกท่านใดมีข้อซักถามเพิ่มเติมไหมครับยังติดใจ